วันนี้นะครับทางดรเผ่าภูมิเนี่ยเขามีการไปพูดนะครับบนเวทีของไทย พี บี เอส ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เราอยากหยิบยกมาจริงแล้วมันเป็นปัญหาจริงๆนะครับต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนะครับประเทศไทยเนี่ยได้รับผลกระทบเต็มๆแล้วก็ระเบิดจากประเทศไทยนี่แหละจนกระทบนะครับเกือบทั้งโลก ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งมาแล้วเนี่ยกระบวนการการปล่อยสินเชื่อในประเทศไทยเนี่ยมีความเข้มงวดมากขึ้นนะครับทำให้คนที่อยู่เป็นตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยไม่สามารถที่จะไปกู้เงินในระบบที่เป็นระบบแบงก์หรือระบบธนาคารได้ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างนึงเนี่ย ปีแรกนะครับไปกู้ไม่ได้เลยนะเงื่อนไข criteria ของแบงก์เนี่ยคุณจะต้องทำธุรกิจมาไม่ต่ำกว่ากี่ปีกี่ปีและจะต้องมีสิ่งที่เอาไปค้ำประกันด้วยซึ่งณขณะนี้เนี่ยทางคุณเผ่าภูมิก็เปิดเผยออกมาแล้วครับว่าจะไปลด barrier จะไปลดข้อจำกัดตรงนั้นโดยให้แบงก์ของรัฐเนี่ยเป็นผู้ที่ช่วยเหลือซึ่งมันก็จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเดินหน้าได้เร็วมากขึ้นนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไปมีทุนรอนมากมายมันก็ทำให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยสามารถสร้างตัวสร้างเศรษฐกิจได้อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับเพราะว่าณขณะนี้เนี่ย คนหรือพฤติกรรมของคนในการทำงานเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับจากระบบที่เป็นลูกจ้างเนี่ยก็อาจจะคิดนะครับนวัตกรรมหรือแม้กระทั่งเรื่องของต่อยอดจาก หนึ่ง Family นะครับหนึ่ง Soft Power เนี่ยให้มันเป็นธุรกิจจริงๆได้แต่ว่าเงินทุนเนี่ยมันก็เป็นเรื่องสำคัญถ้าปลดล็อกตรงนี้เนี่ยครบลูปทางเศรษฐกิจก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยกลับมาพลิกฟื้นอีกครั้งหนึ่งได้ครับ